ทักษิณที่ไปที่มีข่าวว่าคุณทักษิณไปช่วยเจรจากับชนกลุ่มน้อย
ในพม่า
เรื่องพม่าตรงนี้ท่านพอทราบตรงนี้
อันนี้ไม่ทราบ ไม่รู้จริงหรือเปล่า
ฮะ
ถ้าจริงสมมติว่าถ้าจริงนะ ถ้าจริงก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำไป การแก้ปัญหา ในอดีตหลายๆประเทศที่เขามีปัญหากัน บางครั้งไม่ได้จบด้วย ไตรภาคีทวิภาคีหรอก จบด้วยไอ้ไม่มีภาคี เลยจบด้วยเอกชนบางคน
อ่า
ไปเป็นสื่อกลาง
ช่วย
ถ้าคนมีบารมีก็อาจจะไปช่วยพูดช่วยคุยก็อาจจะจบได้ ซึ่งอันนี้ ถ้าเป็นจริงอ่ะ ก็อาจจะ ท่านอาจจะคิดแบบนั้นท่านอาจจะคิดแบบนั้นเป็นเรื่องที่ดี
เป็นเรื่องที่ดี อ่า
แต่ประเด็นท่านมินอ่องหล่ายท่านรับรู้ด้วยหรือเปล่าคะเพราะว่าการที่จะให้ใครมาเจรจาเรื่องภายในประเทศเรามันต้องได้รับความยินยอมทั้งในส่วนของชนกลุ่มน้อยทั้งในส่วนของรัฐบาลเมียนมาด้วยอะค่ะถ้าตามมารยาท
อันนี้ไม่ทราบแต่ถ้าไม่ทราบแต่ถ้าเป็นจริง ถ้าท่านทำจริงผมเชื่อว่า ต้องรู้ทุกระดับ
ครับ
ต้องรู้เพราะว่าท่านเองก็เป็นคนมีบารมี ไม่ใช่คนที่ไม่มีบารมีถูกไหมก็เป็นอดีตนายกถ้าท่านคิดจะทำอย่างนั้นน่ะผมคิดว่าท่านก็คงคุยหัวถึงหาง จนจบ
ท่านคะถ้ามองภาพรวมเนี่ยดูว่าดีแต่บางคนอาจจะมองว่า มันควรจะเป็นหน้าที่หลักที่รัฐบาลควรจะทำ
แน่นอนแน่นอนก็รัฐบาลก็ทำอยู่แล้วเนี่ยไม่ใช่ว่ารัฐบาลไม่ทำ รัฐบาลก็ทำไป แต่ถ้าจะมีใครมาช่วยเสริมก็ไม่เสียหาย ไม่เสีย